ไปดูในพื้นที่ภาคเหนืออย่างที่เราบอกนะคะ ตอนนี้เริ่มมีปัญหาการสะสมตัวของฝุ่นละอองขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้น มีจุดความร้อนรายงานเพิ่มมากขึ้น จังหวัดเชียงใหม่เขาเตรียมส่งชุดปฏิบัติการไปลงพื้นที่เพื่อป้องปรามการเผาในสัปดาห์หน้านะคะ ขณะที่ทางแม่โจ้โพลค่ะ มีการเปิดเผยผลสำรวจปรากฏว่าชาวเชียงใหม่ส่วนใหญ่ เชื่อว่าปัญหาหมอกควันในปีนี้น่าจะรุนแรงเทียบเท่ากับปีที่ผ่านมานะคะ แล้วทางภาครัฐเนี่ยลดความรุนแรงของปัญหาได้ในระดับปานกลางค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ตรวจสอบริมถนนสาธารณะในตำบลโคกเดื่ออำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เพราะว่ามีการรับแจ้งมาบอกมีการเผาวัชพืช ซ้ำเติมกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เบื้องต้นพบผู้ก่อเหตุ 2 คนค่ะนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามพรบสาธารณสุข นครสวรรค์เป็น1ใน 7 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะคะ ที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 ในระดับปานกลาง ข้อมูลช่วงวันที่ 3-9 มกราคมไปพบว่าภาคเหนือเนี่ยมีจุดความร้อนสะสม 565 จุด ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่เกษตร 200 กับอีก 7 จุด รองลงมาก็คือพื้นที่ป่าสงวน 169 จุดค่ะ เจ้าหน้าที่กอรมนทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือเร่งลงพื้นที่พบปะผู้นำชุมชน และลาดตระเวนดับไฟอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่เชียงใหม่มีการส่งชุดปฏิบัติการเตรียมลงพื้นที่ป้องปรามการเผาในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็เตรียมจัดระเบียบการเผาพื้นที่เกษตรเพื่อรับมือกับปัญหาฝุ่นควันที่คาดว่าน่าจะรุนแรงขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จะปฏิบัติการร่วมกันนะครับที่การเข้าไปลาดตระเวนเพื่อป้องปรามไม่ให้มีการเผาในพื้นที่ป่าลาดตระเวนในป่า ส่วนในพื้นที่การเกษตรพื้นที่เนี่ยเราก็จะให้มีการประเมินว่าท่านมีความจำเป็นต้องเผาจริงไหมถ้าสามารถแปลงไอ้พวกนั้นพวกเศษวัชพืชในท้องไร่ท้องนาให้มันเป็นเงิน สามารถไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่ขายได้เป็นเงินทองท่านจะทำไหมยังไงตอนนี้ก็พยายามที่จะให้เขาตอบโจทย์เขาให้เขาตระหนักถึงเรื่องนี้ให้มีการเผาให้น้อยที่สุด
ทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและพยากรณ์ทางการเกษตรแม่โจ้โพมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นชาวเชียงใหม่เกี่ยวกับปัญหาฝุ่นควันนะคะ ปรากฏว่าร้อยละ 53.19 เห็นว่าปัญหาหมอกควันปีนี้จะรุนแรงเท่ากับปีที่ผ่านมาร้อยละ 41.52 มองว่าภาครัฐยังลดความรุนแรงได้ในระดับปานกลางค่ะ แต่ถ้ามาฟังมุมมองของนักวิชาการเขามองว่าปัญหาฝุ่นควันปีนี้อาจจะไม่รุนแรงเหมือนปีที่ผ่านมา เพราะว่ามีความชื้นในป่าสูงค่ะแต่ก็ต้องดูมาตรการจังหวัดในภาคเหนือโดยเฉพาะการห้ามเผาว่าจะได้ผลหรือไม่นะคะ
ปริมาณฝนจะมากแล้วก็ค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นความชื้นเนี่ยเราก็คาดว่ามันจะชื้นมากกว่าทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นการเผามันก็อาจจะชะลอไปได้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีการใช้มาตรการห้ามเผาเด็ดขาดเนาะอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ 4-5 ปีค่ะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะกำหนดเลยว่าห้ามเผาเด็ดขาด 60 วันหรือ 90 วันแล้วแต่จังหวัด ในแต่ละปีเนี่ยเราพบว่า มาตรการเนี่ยจะใช้ได้ดีในปีแรกๆอาจจะสัก2ปีเท่านั้นเองแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ชาวบ้านอาจจะเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วหรือว่า มันมีความจำเป็นที่จะต้องเผาเนี่ยก็ทำให้เขาเผามากขึ้น
ล่าสุดหลายชุมชนในพื้นที่ภาคเหนือเริ่มทยอยทำแนวกันไฟป่าบริเวณผืนป่าชุมชนและป่าอนุรักษ์นะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มักมีไฟป่าซ้ำซาก เพราะชาวบ้านบางส่วนยังมีพฤติกรรมเผาเพื่อหาของป่ากันอยู่ค่ะ